สวัสดีค่ะเมย์ค่ะ อันนี้คือท้ายแปลง ตำบลวังกระโจม อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ ที่ดินแบ่งขายนะคะ ตอนนี้กำลังจะเปิดให้ทุกท่านได้จับจองเร็วๆนี้นะคะ นี่นะคะ คือบรรยากาศด้านท้ายแปลงนะคะ สระน้ำนะคะ ท้ายแปลงนะคะ ใหญ่มากๆเลยนะคะ อันนี้คือเปิดเฟส2นะคะ เฟสแรกเราปิดการขายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้เวลาในการขายนะคะ 1 ชั่วโมง 30 นาทีนะคะ หมดภายใน 40 แปลงค่ะ นี่นะคะ ทางด้านนู้นก็จะเห็นเขาใหญ่ด้วยนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ พบกันเร็วๆนี้นะคะ วังกระโจมนครนายกนะคะ อันนี้คือบรรยากาศยามเย็นนะคะ แต่ตอนนี้ยังเหลือให้จับจอง 8 แปลงนะคะ เป็นโซน C นะคะ ขายตารางวาละ 4,300 บาทถึง 5,000 บาทค่ะ ยังเหลือให้ทุกท่านได้จับจองเป็นเจ้าของ 8 แปลงนะคะ นี่นะคะบรรยากาศนะคะ จะเห็นธงนะคะ อันนี้เราจะเปิดให้ทุกท่านลูกค้าทุกท่านได้จับจองเป็นเจ้าของนะคะ ด้านท้ายแปลงทุกแปลงนะคะ จะมีลำรางด้วยนะคะ นี่นะคะลำรางนะคะ กว้าง 4 เมตรนะคะ ลึกประมาณ 2 เมตรนะคะ น้ำใสมากๆค่ะ นี่นะคะคือบรรยากาศ ที่วังกระโจม นครนายกของเราค่ะ นี่นะคะ อยู่ใกล้นะคะ แหล่งท่องเที่ยวมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกวังตะไคร้ น้ำตกสาลิกา น้ำตกนางรองนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศสดๆเลยนะคะหน้ากว้างประมาณ 20 เมตร ลึกประมาณ30 เมตรกว่าๆนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศนะคะ ดินดีค่ะ นี่นะคะ ดินดีค่ะ น้ำอุดมสมบูรณ์ค่ะ น้ำใสมากๆเลยค่ะ แล้วพบกันเร็วๆนี้นะคะ วังกระโจม จังหวัดนครนายก สวัสดีค่ะ